คือเรื่องบางเรื่องเกษตรกรเนี่ยเคยบอกว่าอาจารย์อยากเอาของอาจารย์ไปขยายเชื้อทำนู่นทำนี่
ครับ
ถ้าฟังให้เข้าใจและกระจ่าง
ครับ
แล้วไอ้ที่บอกว่าจะไปขยายเชื้อเดี๋ยวจะรู้เองว่าอยากจะขยายหรือไม่ขยาย
ครับอืม
อาจารย์มีน้ำหมักอยู่แค่ห้าตัว
มีห้าตัว
คือน้ำหมักปลา
น้ำหมักปลา
จุลินทรีย์หน่อกล้วยแกนกล้วยปีกล้วย
ครับ
น้ำหมักนมฮอร์โมนไข่
ฮอร์โมนไข่ครับ
น้ำหมักจุลินทรีย์เจ้าปวกสังเคราะห์แสง
สังเคราะห์แสงครับ
เจ้าปวกกับสังเคราะห์แสงมันต้องเอามารวมกัน
ครับ
พืช ขาดธาตุอาหารไหม
ไม่ขาดแล้วอาจารย์
เออ
ตั้งสิบหกธาตุ
ก็นั่นไง
อ๋อ
และทั้งสิบห้าพอดอเนี่ย
ครับ
มันกินธาตุอาหารไว้สิบหกธาตุคือกันหมดอ่ะ
ครับ
ผลผลิตของบ่าวยุทธจะขึ้นไหม
ขึ้นครับอาจารย์ อาจารย์มีคำถามจากพี่น้องในเรื่องของการที่ต่อยอดน้ำหมักหลักหมื่นของอาจารย์นะครับ สามารถต่อยอดได้ไหม หรือว่าสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ หรือว่า ขยายได้ไหม อยากให้อาจารย์ให้ความรู้กับพี่น้องหน่อยครับ
คือ เอายังไงดีเดี๋ยวเอาเอาเอาให้ให้กระจ่างเลยเนาะ
ครับอาจารย์
น้ำหมักอาจารย์เนี่ย
ครับ
อาจารย์เคยย้ำเสมอว่าอาจารย์ทำน้ำหมักอยู่ห้าอย่าง
ครับ
อันที่หนึ่งคือน้ำหมักปลา
ครับ
ซึ่งเขาเรียกว่ากรดอะมิโน
ครับ
เกี่ยวกับสัตว์เนี่ยเขาจะเรียกว่ากรดอะมิโน
ครับ
โปรตีน
ครับ
ง่ายๆอันที่สองคือน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยปีกล้วยแกนกล้วยซึ่งมันจะมีกระบวนการสามอย่างคือแบ่งเซลล์ยืดเซลล์ขยายเซลล์
ครับ
ใช่ไหม อันที่สามคือ น้ำหมักจุลินทรีย์จาวปวกและสังเคราะห์แสง
ครับ
กลุ่มนี้มันกลุ่มย่อยสลายและกลุ่มแผ่กระจายของระบบราก
ครับ
ใช่ไหมอันที่สี่คือจุลินทรีย์นม และไข่
ครับผม
กลุ่มนี้มันก็ทำให้แคลเซียมแมกนีเซียม นมกับไข่เนี่ยมันจะเป็น เหมือนลูกเราอะ
ครับอาจารย์
กินนมปุ๊บเนี่ยมันก็จะ อวบๆนิ่มๆนวลๆเป็นนุ่มๆนิ่มๆแก้มก็นิ่มแขนก็นิ่ม
ครับ ครับ
เห็นไหมนมไข่เห็นไหม
อืม
อันที่สี่ก็คือกลุ่มยอดผักและผลไม้ยอดผักมันก็คือไซโคตินผลไม้ก็คือโพแทสเซียม
ครับ ครับ
มันจะมีห้ากลุ่ม ที่อาจารย์ทำน้ำหมัก
ครับ
น้ำหมักห้ากลุ่มนี่มันจะเกี่ยวกับธาตุอาหาร ย้ำนะ
อืม ครับ
เรื่อง ธาตุอาหาร
ครับ
ธาตุอาหารมีกี่ธาตุสิบหกธาตุ
สิบหกธาตุ
พอธาตุอาหารสิบหกธาตุปุ๊บ อาจารย์มีน้ำหมักอยู่กี่อย่างเมื่อกี้ ห้าอย่าง
ห้าอย่าง
พอดอมีกี่อย่าง สิบห้า
สิบห้าพอดอครับ
พอดอ แล้วทำไมจะมีสิบห้าพอดอในน้ำหมัก ห้าอย่าง
อืม
งงไหม
อืม
บ่าวยุทธงงไหม
กำลังงงอาจารย์
เกษตรกล้วยๆ
ทำไมมีสิบห้าพอดอในน้ำหมักห้าอย่าง
ห้าอย่าง
เพราะทุกอย่างก็ต้องมีทั้งหมด
เออ
ใช่ไหมครับอาจารย์
ก็มันมีน้ำหมักอยู่ห้าตัว
ครับ
แล้วทำไมมันต้องมีสิบห้าพอดอ
นั่นน่ะสิอาจารย์
อยู่อยู่ในแต่ละน้ำหมัก
งงหรืองงตึ๊บ
งงตึ๊บอาจารย์
งงตึบ งงตึบ
งงตึ๊บเลยนะอาจารย์
<laughs> อ่าเห็นไหม
ครับ
คือเรื่องบางเรื่องเกษตรกรเนี่ยเคยบอกว่าอาจารย์อยากเอาของอาจารย์ไปขยายเชื้อทำนู่นทำนี่
ครับ
ถ้าฟังให้เข้าใจและกระจ่าง
ครับ
แล้วไอ้ที่บอกว่าจะไปขยายเชื้อเดี๋ยวจะรู้เองว่าอยากจะขยายหรือไม่ขยาย
ครับ
อืม
อาจารย์มีน้ำหมักอยู่แค่ห้าตัว
มีห้าตัว
อืม
คือน้ำหมักปลาจุลินทรีย์หน่อกล้วยแกนกล้วยปีกล้วย
น้ำหมักปลา ครับ
ครับ
น้ำหมักนมฮอร์โมนไข่
ฮอร์โมนไข่ครับ
ครับ
น้ำหมักจุลินทรีย์เจ้าปวกสังเคราะห์แสง
สังเคราะห์แสงครับ
ครับ
เจ้าปวกกับสังเคราะห์แสงมันต้องเอามารวมกัน
ครับ
เพราะเจ้าปวกมันคือกลุ่มย่อยสลาย
ครับ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอาจารย์ไม่ได้ทำสังเคราะห์แสงเหมือนชาวบ้านทั่วไป
ครับ
อ่า
ในขี้แดดนาเกลือเนี่ย
อืม
เชื่อไหมว่ามันมีจุลินทรีย์มากกว่า สี่หมื่น ชนิด
โอ้มากกว่ากี่เท่านี้นะอาจารย์
สี่หมื่น
สี่หมื่น อืม
แต่ สี่หมื่น ชนิดนี่มันจะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันอยู่ในไฟลัมเดียวกัน
ครับ
ผมเคยถามบ่าวยุทธบ่าวยุทธมีมะม่วงเนี่ย มะม่วงหนึ่งต้นเนี่ย
ครับ
มีมะม่วงหนึ่งอย่างอยู่หน้าบ้านบ่าวยุทธเนี่ย
ครับ
บ่าวยุทธบอกผมว่าวันนั้นเป็นมะม่วงแก้ว
ครับ
มะม่วงอย่างเดียวคำว่ามะม่วงเนี่ย มันมีกี่สายพันธุ์
โอ
โอ้้เยอะเลยอาจารย์
มะม่วงแก้ว
แก้ว
อ่า
อกล่อง
ล่อง
ครับ
เขียวเสวย
เฮ้ย
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
น้ำดอกมหาชนก
มหาชนก
ลิ้นงูเห่า
ไอ้
ลิ้นงูเห่า
ลิ้นงูเห่าฟ้าลั่น
ลั่น
เออ
หนองมันหนองแซง
มะม่วง เขียวหนองแซงมะม่วงใหญ่มะม่วง
เอาเอาเอาไป
อาทูอีทูโอ้
เอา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 สิบอย่างพอ
ครับ
คำว่ามะม่วง
ครับ
อาจารย์สรุปให้ง่ายๆว่า ไอ้ที่เกินสิบอย่าเพิ่งพูดเอาแค่สิบ
ครับ
เขามีสี่หมื่นชนิดก็ตามในขี้แดดนาเกลือเนี่ย
ครับ
ครับ
ผมเคยพูดเสมอว่าฝนตกอยู่บ้านคนหนึ่งอยู่ลำปางเขาเรียกน้
น้ำจืด
น้ำจืด
ำวิ่งมาชนกันที่พระประแดงเขาเรียกน้ำ
ปล่อย
ลงทะเลเขาเรียกน้ำ
เค็ม
เค็ม
ดูดน้ำเค็มมาทำนาเกลือ เอาเกลือมาใช้งานกินขี้แดดขึ้นมา
ครับ ครับ
จุลินทรีย์มันทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มมันกี่ชนิดล่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ถ้าเขาแยกแยะเอาแยกแยะไปว่า
ครับ
มันกลายเป็นสามสี่หมื่นชนิดอะ
ครับ
อืม
แต่ว่าสามสี่หมื่นชนิดนี่มันกี่สายพันธุ์
ครับ
อืม
เราก็ค่อยมาว่ากัน
ครับ
เห็นไหมคือมะม่วงหนึ่งต้นเนี่ย มันไปกี่สายพันธุ์เรื่องของมันมันก็คือมะม่วง
มะม่วงครับ
อ่าอันนี้มันเปรี้ยวจัดมันก็อาจจะเป็น น้ำดอกไม้
ครับ
ถ้ากินดิบถ้ากินสุกหวานจัดก็เป็นน้ำดอกไม้ก็ได้
ครับ
ถ้าเป็นมันๆหน่อยก็มันหนองแซงหรือว่าเป็นเขียวเสวย
ครับ
เรื่องของเขาเขาก็จัดไฟร่ำของเขาไปเรื่องของเขาไป
ครับ
เราก็รู้แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้พอเพราะเราทำเกษตร
ครับ
เราไม่ได้ไปหาข้อสอบ
ครับ
เออเกษตรกรก็ย้ำเสมอ
ครับ
มันคืออะไรมันคืออะไร
ครับ
ถามอาจารย์หลายอาจารย์ก็ <laughs> อาจารย์ก็บอกว่า
เออ
พวกเจ้าสิหาเงินหรือหาข้อสอบ
เออ
หาเงินจาน
แอน
เอ
เออ หารายได้
อ
หาเงิน
หาเงิน
เงิน
ครับ
อันนั้นบอกหาเงิน
ขอรอบไม่เอาอะ
เออ
เอาเงินเนี่ยเงินง่ายกว่าขอรอบ
ครับ
จบป สี่ ถามเป็นสิบคำถาม
ครับ <laughs>
เจ้าอยากได้เงินไปปลดหนี้ธกสหรืออยากได้ข้อสอบ
เออแมน
เออ
ครับ
ถ้าอยากหาเงิน
ครับ
ฟังให้ดี
ครับอาจารย์
เราจะต้องทำผลผลิตเพิ่ม สองถึงสาม เท่าตัว
ครับ
ด้วยวิธีใดอาจารย์ย้ำเสมอ
ครับ
เอาไปต่อยอดได้ยอเอาไปต่อยอดจังสันจังซี่ได้บ่
ครับ
ผมก็เคยถามเสมอถ้าอยากไปต่อยอดบ่ต้องมาถามอาจารย์ดอกครับไปที่กรม
พัฒนาที่ดิน
ไปเอาพอ
พอดอ
ดอ
ไปทำโลดสิบห้าพอ
ดอ
พอดอ
เฮ็ดเองเลย
อ๋อ
อ๋อ
ดีไหม
ดี
ดี
บ่ต้องเอาไปต่อยอดหรอกครับครับอาจารย์พจน์นี่เอาพอดอพจน์ไปคือไปใช้เลยเพิ่มผลผลิต
อืม
สองถึงสาม เท่าตัวเลย
อืม
ดีไหม
อืม ดี
เสียเอาไปต่อยอดเห็นหยัง
อ๋อ นั่น
กับพ่อดอพจน์นี่
อืม
คือไปเอาพ่อดอกับกรมพัฒนาที่ดิน
ถ้าอยากต่อยอดก็คือ ให้ไปเอาที่กรมพัฒนาที่ดินเลยไปเอาพอดอเลย
ครับ ไปเอาพอดอที่
อืม
พัฒนาที่ดินจังหวัดไปเอาที่เกษตรอำเภอ
ครับ ครับ
ไปเอาที่ไหนก็ได้เขามีแจกฟรี
ฟรี
อื
อืม
ม
ดีบ่ครับ
ของแท้เลยเนาะอยู่ในซองมาเลย
ดีครับอาจารย์ อันนี้ของแท้เลยเนี่ย
ได้ของแท้
อืม
ครับ
เจ้าชีต่อยอดยังเจ้าก็ต่อไป
ครับ
อืม
ง่ายบ่บ่าวหยุด
ง่ายครับ
เกษตรกล้วยๆเออ
โอ้ยง่ายตึบครับ
ง่าย
ง่ายยังมีตึบ
เออ
โทรมาถามบ่าวยุทธนี่ยากบ่บัดนี้
ง่ายยังไงง่ายตึบ
บ่ต้องโทษเลยบัดเนี่ยพี่น้อง
มันจะก็มึนตึบ
ไปเอาเลย
มันยาก
อยู่เนี่ยง่ายตึบ
มันยาก เออ
อาจารย์ทำพอดอให้นี่
ครับ
จนกลายเป็นธาตุอาหารเนี่ย
ครับ
อาจารย์ไม่ได้ทำพอดอเป็นพอดอ
ครับ
ที่ต้องการที่ให้เกษตรกรเอาไปต่อเชื่อต่อหยังดอก
ครับ
อาจารย์เอามาทำให้พอดอมันมีธาตุอาหารทั้งสิบหกธาตุ
ธาตุ
อืม
อยู่ในตัวจุลินทรีย์
อืม อินทรีย์
ก็ทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรจะใช้ได้ง่ายใช่ไหม
ถูก
ครับ
จุลินทรีย์มันมีตัวหนึ่งนี่สมมติว่ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับ
แต่ถ้ามันมีธาตุอาหารสิบหกธาตุในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ครับ
พืชขาดธาตุอาหารไหม
ไม่ขาดแล้วอาจารย์
เออ
ตั้งสิบหกธาตุ
ก็นั่นไง
อ๋อ
และทั้งสิบห้าพอดอเนี่ย
ครับ
มันกินธาตุอาหารไว้สิบหกธาตุคือกันหมดอ่ะ
ครับ
ผลผลิตของบ่าวยุทธจะขึ้นไหม
ขึ้นครับอาจารย์
เกษตรกล้วยๆขึ้นไหม
ไม่ขึ้นนะครับ
เป็นอะไรถึงไม่ขึ้น
ก็ก็ไม่ไม่ได้ใช้ไม่ได้
ไม่ได้เอาไปใช้
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เอาไปใช้เลยไม่ขึ้น
เออเก็บไว้อ่า
เห็นไหม
เออ
ก็ก็ผมบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ย
ครับ
ไปต่อยอดไม่ต้องไปต่อยอดกับอาจารย์พจน์หรอกครับ
ครับ
ครับ
เอาไปใช้ให้เกิดผลผลิต สองถึงสาม เท่าตัวดีที่สุดแต่ถ้าจะเอาไปต่อยอดไปเอาที่
ครับ กรมพัฒนาที่ดิน
กรมพัฒนาที่ดินของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เกษตรและสหกรณ์อ๋อ
โอ้นั่น
หรือว่า หัวหน้าพัฒนาที่ดินจังหวัดต่างๆก็คือพัฒนาที่ดินจังหวัดต่างๆหรือ
ครับ ครับ
อืม
ว่าที่เกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด
อืมนี่ชัดเจนครับพี่น้อง
ชัดเจนไหม
ชัดเจนครับอาจารย์
คือไม่ต้องบอกว่าอาจารย์เอาพอดออะไรของอาจารย์ตัวนี้ไปต่อยอดอย่างนี้นะไม่ต้องหรอกครับไปเอาที่นั่นได้สิบห้าพอดอไปทำเลยครับ
อ๋อของอาจารย์คือเอาเอาไปใช้เลย
ก็ผมบอกว่า
เออ
พอดอของอาจารย์มันมีธาตุอาหาร
สิบหกธาตุ
อืม
อืม
เป็นสิ่งที่พืช
ต้องการ
ต้องการ
อืม
มันไม่สามารถเอาไปต่อได้
ต่อได้แต่ต้องใช้เวลา
ต่อได้
อ๋
อ๋อ
เพราะมันไม่ใช่ original
อ
อืม
ครับ
มันไม่ใช่เชื้อตั้งต้นเหมือนที่กรมพัฒนาที่ดินเขาให้
ครับ ครับ
เกษตร
ครับ
ทุกท่านเอาไปทำ
อืม
อาจารย์เอามาทำจนมันกินธาตุอาหารได้ครบพร้อมที่จะถ่ายมูลให้พืช
ครับ
ทำไมเราเอาไม่ไม่เอาไปทำเรื่องการเพิ่มผลผลิต
ครับ
กับเอาไปต่อยอดกับเพิ่มผลผลิตเราจะเอาเงินหรือจะเอาไป อย่างอื่น
เอาเงิน
เอาเงินก็เอาไปฉีดไปพ่นให้ผลผลิตมันเพิ่ม
แต่ว่า
ครับ
เราต้องใช้ให้ถูกประเภท
เออ
ถูกที่ถูกวันถูกเวลา
ถูกที่ถูกวันถูกเวลาอืม
อืมถูก ใช่ครับ
ครับ
ถูกไหม
ใช่
แต่อยากจะใช้ของอาจารย์นานๆจะได้เพิ่มปริมาณเยอะ
อ้าว ไปเอาที่กรมพัฒนาที่ดิน
ๆเออของแท้
ได้ทั้งชาติเลยเพราะเขาแจก
อ๋อ ฟรี
ฟรี
ฟรีเออ
ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยใช่ไหมครับ อ๋อ
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายแจกฟรีแล้วก็เขียนไว้ว่าห้าม
ห้ามจำหน่าย
ซื้อขาย
ขายเหรออาจารย์
วันนี้ท่านผอ.มา
ครับ
เขียนผมผมชี้ใส่จุดได้ไหม
ครับ
ห้ามซื้อขายห้ามจำหน่าย
แมนแมนครับ
แล้วเกษตรกรจะไปกลัวทำอะไร
เออ
ถูกไหม
ใช่ครับอาจารย์
ก็เขาแจกฟรีอ่ะ
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ให้ฟรีแจกฟรีลดแลกแจกฟรียิ่งกว่าโปรโมชั่น
ครับ
เออ
แต่ต้องมีความรู้
ครับ
ในการนำไปใช้งาน
ครับ
อืม
อาจารย์ย้ำเสมอ
ครับ
คุณเอาพอดอหนึ่ง ไปใช้งานเรื่องอะไร
อืมนี่
คุณเอาพอดอสองไปใช้งานเรื่องอะไร
ยังไม่เข้าใจนี่แหละอาจารย์
นั่นแหละสิ
เออ
ผมจะอธิบายให้ฟังแบบ เอาแบบ ถอดกางเกงหากันน่ะ
ยังไง เออ หมดเปลือก
หมดเปลือกอ่ะ
ถอดมึกเนี่ย
เห็นไหมเพราะอะไรเพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ย
โอ้โห
ครับ
มันเป็นเรื่องการทำความเข้าใจ
ครับ
ผมย้ำเสมอนะ ถ้าไม่ทำความเข้าใจวิธีการทำงาน
ครับ
เอาขั้นตอนที่สองไปไว้ขั้นตอนที่แปดเอาขั้นตอนที่สิบมาไว้ขั้นตอนที่สี่เอาขั้นตอนที่หนึ่งไปไว้ขั้นตอนที่หก
ครับ
โอกาสที่เราจะเพิ่มผลผลิตเป็น สองถึงสาม เท่าตัวเนี่ย
อืม
มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ แล้วเราจะบอกว่าเอ้า
อืม
ทำไมทำเหมือนเขา ใช้เหมือนเขา
เออ
มีคอมเมนต์เนี่ยบ่าวยุทธก็มีคอมเมนต์เนี่ยเกษตรกล้วยมีคอมเมนต์เนี่ย
ใช่ใช่ครับ ครับ
โอ้ยน้ำหมักปลาผมไปฉีดไม่เห็นมันจะโตอย่างงู้นอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยก็ผมไปฉีดไม่เห็นจะโตอย่างนั้น
ครับ
อ่านไหม ในซองอ่ะ
เออนั่น
เขาให้ไปทำอะไร
อ๋อ
เอาไปย่อย
ทำขึ้นมาแล้วหนึ่งปีเขาให้ไปหมักอินทรีย์วัตถุ
ครับ ครับ
เขาไม่ได้บอกให้เจ้าไปขีดต้นไม้ <laughs>
<laughs>
พอไปขีดต้นไม้ปุ๊บตักไปเพียวๆฉีดหญ้าหญ้าตายขีดต้นไม้ต้นไม้เหี่ยวตาย
อืม ครับ ครับ ครับ
เห็นไหม
อืม
ก็มันเป็นกรด
กรด
สองเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเป็นกรดของมันเนี่ย
ครับ
โดนผิวหนังเนี่ยไหม้เลยนะเปื่อยเลยนะผมบอกว่าโดนแขนลูกคุณบ่าวยุทธบ่าวยุทธสมมติว่า
อ๋อ ครับ
ลูกอายุประมาณสักสองเดือนไปโดน เปื่อยเลยนะผมบอกไปให้
ไม่อ๋อครับอาจารย์
เห็นไหม
ครับ
<coughs> นี่ผมบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเกษตรกรต้องทำความเข้าใจนะ
ครับ
ครับ
คุณทำขึ้นมาเป็น original ขึ้นมาเสร็จ มันเป็นเขาเรียกว่าโมเลกุล มันมันยังโตอยู่
ครับ
ผมเคยถามเกษตรกล้วยๆบ่าวยุทธกินหินไหม
ไม่กิน
กินทรายไหม
ไม่กิน
กินที่ตะลินกินทุกอย่างทุกอย่างที่อยู่ในโลกไหม
ไม่กิน
ไม่
มัน
ครับ
กิน
กินไม่ได้อาจารย์ไม่ไปกินเนี่ยเห็นผมแขวผมก็พังเหมือนตัวอาจารย์
ใช่ ครับ
อาจารย์บอกว่าคุณกินทุกรูป
อ๋อ
มันกินแบบไหน ก็กินในรูปของแคลเซียมแมกนีเซียม เห็นไหม
อืมครับ
มันอยู่ในรูปไหนอาจารย์มันกินนมไหมล่ะ
กินครับ
ที่เปลี่ยนสภาพแล้ว
อ๋อที่ว่ามีแคลเซียมนะหมออาจารย์ในกล่องอ๋อนี่
ก็นั่นไง เห็นไหม มันกินคนละรูป
อืม
ครับ
ไก่มันกินหินเพราะอะไร มันเอาแคลเซียมไปย่อยสลายในกลืนกลืนเขาย่อยสลายหินได้
ครับ
เห็นไหม เราไปเรากินต้มไก่ไหม
กินครับอาจารย์
ได้กินหินจากอะไร
ก็จาก
ไก่
ไก่
ไก่มันพอมันแปรสลายหินกลายเป็นแคลเซียมแมกนีเซียม
แคลเซียมแมกนีเซียมอ๋อนี่พี่น้อง
โกหกอาจารย์ได้ไหมบัดนี้
ครับ ไม่ได้เลยอาจารย์ ถ้าอาจารย์ถามว่ากินไหม
<laughs> จะบอกว่าไม่กินหิน เป็นไปได้ไหม
เป็นไปไม่ได้
แต่กินคนละ
รูป
รูปเห็นไหม
อืมครับอาจารย์
กินอะไรได้อันนั้นใช่ไหมครับ
ให้
เออ
พืชกินอะไรเรากินตาม
ครับ อ่า
ครับ
สัตว์กินอะไรเรากินตาม
เรากินตาม
ครับ
เพราะเรากินทั้งพืชและ
สัตว์
สัตว์อืม
เห็นไหม
ครับ
บอกว่าอาจารย์ผมไม่กินสัตว์ผมกินเจ
เออ
พืชกินอะไรครับ กินหินไหม
กิน
กินทรายไหม
กิน
กินขี้ตะลึงไหม
กิน
กินจากเขาทั้งนั้น
อ๋อนี่
เห็นไหม
ครับ
ทั้งเกษตรกล้วยๆเอาทุกอย่าง
ครับ
ครับ
<laughs> งัวกินอะไรกินหญ้า
กินหญ้า
ไก่กินหิน
อ่า
กินหินเออ
<laughs> ปลากินขี้ตะลึงเอาทุกอย่างกินหมดทุกอย่างเห็นไหม
กินขี้ตะลืนกินหมดเลย
หญ้าก็ได้กินนะที่นี่
ครับ
อ่า
ครับ
เห็นไหมผมถามว่า
ครับ
วันนั้นผมแกล้งถาม โอ้หญ้านี่งามเกษตรกล้วยๆกินทุกวันนั่นนี่เฮ้ยอาจารย์ผมไม่ได้กิน <laughs> ใครจะไปกินหญ้าได้
ครับ
อ้าวก็เกษตรกล้วยๆ จิ้มจุ
เออซอยจุ
<laughs> ซอยจุ
สามสิบกีบ
สามสิบกี่ <laughs> เห็นไหม
นะ
ครับอ๋อ
กินหญ้าไหม
กินแล้ว
แต่กินคนละ
ลูก
รูป
รูปแบบเห็นไหม
ครับผม อืม
ถึงย้ำให้เกษตรกรเข้าใจผู้ที่ติดตาม YouTube ของบ่าวยุทธก็ดีเกษตรกล้วยๆก็ดี
ครับ
ที่เคยถามอาจารย์ก็ดีว่าเกษตรกล้วยๆบ่าวยุทธก็ดีเอาไปต่อยอดได้ไหมจะไปต่อยอดทำไมไปต่อยอดไปเอากับกรม
พัฒนาที่ดิน
อืม
ที่กระทรวง
เกษตรและสหกรณ์
เกษตรและสหกรณ์
ดีกว่าไหม
ดีกว่าด้วยของแท้ด้วย
ดี
เออ
ไม่เสียตังค์
ในซองก็มีวิธีการมาการทำด้วย
ถูกได้ไหม
ได้ฟรีด้วยอาจารย์
ได้ ด้วย
ไม่ต้องซื้อเออ
เออ แล้วจะมาเอาธาตุอาหารที่พืชที่เขาจะเอาไปใช้ประโยชน์ไปต่อยอดทำไม
อ๋อนี่ครับพี่น้อง
อ๋อ
ง่ายไหม
ง่ายครับอาจารย์
นี่ ถึงบอกว่าบางทีถามมา <laughs> วันนั้นอ่ะเกษตรกล้วยๆโทรหาผมบ่าวยุทธโทรหาผม
ครับ
ยังไม่ซีเรียสอ่ะนู่นคนเสื้อสีฟ้าๆนู่น
ซีเรียส
อาจารย์มันไปต่อยอดยังไง
<laughs> พี่น้องถามมา
พี่น้องถามมาตอบไม่ได้เออไลน์มาถามนู่นถามนี่มา
<laughs> ครับ ครับ
ผมบอกว่าไม่ต้องไปต่อยอด
ครับ
มันเสียเวลา
ครับ
ถ้าจะต่อยอดไปเอาที่กรม
กรมพัฒนาที่ดินเนี่ย
เห็นไหมเขาแจก
ฟรี
ดีกว่าไหม
โอ้
ครับ
เยอะเลยครับ
อืม
เอาของอาจารย์ไปต่อยอดเสียสองสองร้อย
ตังค์ เออ
เออใช่ใช่ใช่พี่น้องใช่ครับ
เห็นไหม นี่คือหลักการ
ครับ
วันนี้อาจารย์ตอบให้กระจ่างแล้วนะ
ครับ
ครับ
ถ้าโทรมาถามเกษตรกล้วยๆบ่าวชุดอีก
ไม่ต้องไปโทรหาอาจารย์เลย
ไม่ต้องโทรหาโทรหาอาจารย์
เออให้โทร
เออ
อ่าถ้าไปหาไม่ได้ฟรีบอก
หาอาจารย์ เออ
เออ
เดี๋ยวอาจารย์จัดให้ฟรี
เออ
แต่ครับ
เออ ว่าฟรีอยู่ที่ไหน
ครับ
เออไม่ต้องไปเอาที่กรมด้วย
ครับ
ไล่เข้าป่าเลย
เออฮะ อะไรอีกอาจารย์ไล่เข้าป่า
เอาก็ไปเอาพอดอ
ได้ไล่สิบหก
เดี๋ยว
ฮะ
สิบหกหรือสิบห้า
พอรออะไรอยู่ในป่าอาจารย์
เอาก็พอดอมันเป็นจุลินทรีย์ที่สร้างโลก
อ
อืมื
ม
เขาก็เอามาจากในป่าอยู่แล้ว
ครับ
มันก็มาจากหนึ่งกอไผ่
หนึ่งกอไผ่
สองต้นกล้วย
ต้นกล้วย
สามต้นข้าว
ต้นข้าว
สี่ต้นถั่ว
ต้นถั่ว
ห้าเจ้าปวก
ห้าจาวปวก
หก ไอจุลินทรีย์ขี้เดียดนาเกลือ
ขี้แดดนาเกลือตัวที่หก
ต้นยางยางนา
ยางนาตัวที่เจ็ด
ต้นมะพร้าว
มะพร้าวแปด
ต้นตาล
ต้นตาลเก้า
ต้นหมาก
ต้นหมากสิบ
กา
อะไรนะอาจารย์
อีกา
กากากาเนี่ย
กากากา
เอ้า สิบเอ็ดกา เดี๋ยว
ไม่ถามอาจารย์นี่กามายัง
มันมายังไงกาเนี่ยมันมันไม่ใช่พืชอาจารย์มันมายังไง
กาหรืออีแรง
อีแล้ง
อันนี้ไม่ใช่พืชแล้วอีแรงนี่ครับ
อ่าไม่ใช่พืชเราเป็นสัตว์นะอาจารย์
เออ หมาเน่ามันตาย
ครับ
อาจารย์ไม่ได้พูดคำหยาบ
ครับ
อีกามันไปกินอีแรงไปกิน
ครับ
มันเป็นโรคไหม
ตัวใหญ่แข็งแรง
ไม่เห็นไม่เห็นมันเป็นไม่เห็นมันเป็นโรคนะอาจารย์แล้งก็
มันแข็งแรงตลอด
ครับ อ๋อกินซากพืชไอ้ยซากสัตว์กินซากสัตว์
อืม
ที่เน่าๆ
อ๋อ
ในตัวเขาต้องมีจุลินทรีย์
โอ้ ได้อีกแล้วพี่น้อง
ที่ยากสลายที่ย่อยสลายของเน่าให้กลายเป็นของดี
ดีอืม
เห็นไหม วันนั้นไหนบ่าวยุทธไม่ต้องถามมากเลย
ครับ
<laughs> อาจารย์เอาขี้ไก่มาลง <laughs> คุณนางปิดปากปิดจมูกเอามือปิดปาก
ครับ
อู้ขี้เหม็นแท้
กลัวเหม็นไงอาจารย์
ก็เหม็นเหม็นจริงๆอ่ะ
นั่นแหละ
อาจารย์ก็เตรียมสายน้ำฉีด
ครับ
นี่เจ้
พอ ขี้ไก่เขาดำอาจารย์ก็ฉีดไล่ไล่ไล่
ครับ
สิบห้านาทีทำ YouTube ต่อได้
ครับ
ไม่มี
ทั้งวันเลยอาจารย์วันนั้นทำทั้ง
บอกมี
เห็นไหม
วันเลย
มี ปิดหมด
เห็นไหมมันกินของเน่าของเสียแต่มันทำให้กลายเป็นของดี
ดี อืม
เฮ้ย
รู้จัก เราจะพูดยังไงดีอะตัวเงินตัวทองเนาะมันถึง
ไม่มี
ครับ
พูดเพราะหน่อย
ตัว
ครับ ก็ตัวเงินตัวทองนี่แหละ
รนุช
เออ
อาจารย์
ครับ
มันกินทุกอย่าง
กินทุกอย่างเหมือนกัน
เห็นไหม
ครับ
ครับ
แต่มาตัวมันแข็งแรง
มูลางอ่ะ
อ๋อ ท้องไม่เสีย
เออ
มากุยเฮอะไรเงี้ย
เออไม่เป็นโรคด้วย
เออ ผมก็เอาจากตัวของเขาน่ะ
มาหมักอีก
เอาก็ไม่รู้แหละแต่ว่าผมไม่ได้ไปจับตัวมันเป็นมาน่ะ เวลาผมขี่รถไปตามถนนเห็นรถมันชนอีกานอนตายข้างทาง
เออ ครับ
ผมก็มาเพาะเชื้อเห็นพวกนี้มันโดนเหยียบตายผมก็มาเพาะเชื้อ
ครับ
งูเหลือมผมได้แล้ว
เอ้า วันนั้นเนี่ยอาจารย์บอกว่าอยากได้งูเหลือมได้จริงๆเหรอ
เอ้ยผมไปเห็นรถสิบล้อเหยียบตาย
อ๋อ
เอามาอยู่ในน้ำหมักแล้ว
ครับ
เห็นไหมงูเหลือมอนาคอนด้าบางทีมันกินกวางเป็นตัวเป็นควายเป็นตัว
ครับ
มันย่อยสลายเขากวงเขาควาง กลายเป็นน้ำหมดเห็นไหม
อืม ครับ
มันต้องมีจุลินทรีย์ที่อยู่ในปากมันค่อนข้างมหาศาล
ครับ
เฮ้ยมาเนี่ย
วันนั้นเกษตรกล้วยถามว่า ผมไปลำปางด้วยกันไง
ครับ
ครับ
เพราะว่าอันนี้คนแม่เมาะเนาะ
ครับ
<laughs> พอกลับมาจากแม่เมาะมาถึงข้างทางก็ขายเห็ด
ครับ
อาจารย์ก็พาซื้อเห็ด
นู่นน่ะ
ครับ
อาจารย์ ซื้อเห็ดอะไรเยอะแยะวันนั้นหมดไปเท่าไหร่คุณหนึ่งห้าพันหกพัน
มีกัน ยังมันมีกันมันต้มยำ
ห้าพันในเห็ดป่า
อ้าว
เขาเลยมี
ซื้อเห็ด
อาจารย์ซื้อกลับบ้าน
อืม
โอ้
สักสามยำ
อาจารย์
ไปเยอะนะ
ไปแกงยังไงหมดทั้งห้าหกพัน
ครับ
เอามาใส่น้ำหมัก
โอ้โห นี่
เขาบอกกินเห็ดอายุยืน
ใช่ครับอาจารย์
ถ้าเราปลูกพืชทุเรียนเนี่ยอายุเราอายุทุเรียนได้ทั้งร้อยปีดีไหม
ดีครับอาจารย์
เห็นไหมปลูกทุกอย่างอายุยืนดีไหม
ดีครับ
ในเห็ดมันก็มีดี
อื
เห็นไหมอาจารย์ก็ไปใส่เห็นไหมต้นยางนาปลูกที่ไหนก็มีเห็ดขึ้น
ม ยางนาอีก ครับ
อาจารย์ก็ไปเอารากมาทำการขูดเอาเนื้อเยื่อ
ครับ ครับ
ทำกรรมการหมัก
อืม
ในน้ำหมักอาจารย์เนี่ย มันมีทุกอย่างที่จะเสริมเติมแต่งให้พืชมีการเจริญเติบโต
ครับ
และสร้างผลผลิต
ครับ
บ่ต้องเอาไปต่อเชื้อดอกครับ
เออ
เอาไปเอาผลผลิต สองถึงสาม เท่าตัวก็พอละล่ะกันที่ต่อเชื้อไปเอาที่กรม
กรมพัฒนาที่ดิน
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เกษตรและสหกรณ์
เขาแจก
ฟรี
ดีกว่าไหม
เออ
ดี
เอ
ของแท้ดี
แน่ ไม่ต้องเสีย
อ
ดี
เงิน
เอาของแท้ๆเลย
โอ้จะไม่เท่
ครับ
เออ
เออ
โอ้จะไม่เท่
เออ
ถ้าแท้คือต้องพอดอพด
พด
พออ่า สิบหกใช่ไหม
เออ
สิบหกเนี่ย
สิบหกพอดอ
เออพด
เออ
พอดอพดของแท้
นั่นแหละของแท้เลย
อ่ะโอเคนะอันนี้ตอบให้เกษตรกรเข้าใจและมีความเขาเรียกอะไร
ครับ
กระจ่าง
กระจ่างแล้วก็มี สนุกสนานเพลิดเพลินเนาะเออเอาเอาแบบว่าเปรียบเทียบให้เห็นภาพ
ครับผมครับอาจารย์เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ครับผม
คือบางทีก็อาจารย์อาจจะพูดมีตลกขบขำไปมั่งก็เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
เพราะว่าเราพูดในลักษณะของงานเกษตร
ครับผม ครับผม
คืออาจารย์พยายามหลีกเลี่ยงงานวิชาการตลอดไง
ครับ
บางทีเกษตรกล้วยๆถามอาจารย์บ่าวยุทธถามอาจารย์
ครับ
อาจารย์ทำไมไม่ตอบแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนทางฝ่ายวิชาการ
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่าเราหาอะไรที่เราทำเกษตร
หาเงินหารายได้
หาเงินหารายได้จากผลผลิต
ครับ
ผลผลิต
ทางการเกษตร
ใช่ครับ เกษตรครับ
เห็นไหมอาจารย์ถึงบอกว่าตอบแบบนั้นมันไม่ตอบเรื่องเงิน
ครับ
เกษตรกรก็โอ้ยฟังมาจนชั่วชีวิตแล้วล่ะ
อืม ครับ
เราต้องหาเงินจากดิน
ครับ
โดยใช้จุลินทรีย์
ลินทรีย์
อืม
อืม
อาจารย์เฮ็ดได้บ่เฮ็ดบ่ได้
ครับ
หาได้ก็จริงแต่เฮ็ดบ่ได้
ครับ
ผู้ที่เฮ็ดได้คือกรม
กรมพัฒนาที่ดิน
พัฒนา
ที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของประเทศไทย
และสหกรณ์ ประชา ครับผม
มีที่เดียวเลยใช่ไหมอาจารย์
ก็มีที่เดียวเพราะเราอยู่เมืองไทย
นี่ เรารับผิดชอบเรื่องดิน
เราจะไปเอากระทรวงสาธารณสุขเขาก็บ่ให้เฮาแล้ว
แมนครับ
มีแต่เขาจะจับเฮาฉีดยาเนาะ
<laughs> โอเคครับผมชัดเจนนะพี่น้องชัดเจน
เห็นว่า ก็มันคนละอย่างชัดเจนยัง
ใช่
ชัดเจนครับ
ไม่ต้องถามอาจารย์อีกนะ
ไม่ถามเลย
ครับ
เออตอบเอาตอบเอาตามคลิปเลย
เออเอาไปใช้เลย ครับ
เกษตรกล้วยจะไม่ตอบแล้ว
ครับเดี๋ยวผมปล่อยเออผมเอาคลิปให้ครับ
ครับ
เออเกษตรกรจะได้เข้าใจไปในทางเดียวกัน
ครับ เดียวกันครับ
ครับ
ครับเข้าใจเนาะ
ผม คร
เออัถ้าไปสอบถามกระทรวงสาธารณสุขก็จับเจ้าฉีดยาได้บอกไว้
บขอบ ครับ <laughs> โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
อ่าโอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับพี่ยุทธสวัสดีครับ